กุญแจสองดอกครับ keyless สองดอกนี่เลยอ้าวมามาดูกันว่า กุญแจสองดอกกับรถตัวท็อปสุดของ HR-V ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับเอาราคานี้ไป สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทนะครับคันนี้อ่ะมาเหลืออยู่แค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเองมามาดูรอบๆคันกันครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับท็อปสุดของตัว HR-V เลยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ครับได้ล้อ ตัวท็อปของเขานั่นแหละครับเนี่ยกระจกมองข้างสวยๆรถสีสวยๆได้ keyless นะครับเนี่ยทำงานง่ายๆเลยติดอยู่ที่ตัวแค่นี้พอนะครับเข้าออก เข้าออกไม่ต้องเอากุญแจออกมานะครับอ่ามาดูรอบๆกันคันนี้ ได้ sunroof moonroof เรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยดูภายในมาดูรอบนอกกันก่อนดีกว่านะครับอ้าวมารอบคันก็จะไฟท้ายสวยๆแบบนี้ครับนี่นี่นี่ดูไฟ แอล อี ดี ครับเวลาไฟ daytime เขาเป็นแบบนี้ครับอ่ะดับไปแล้วเพราะว่าผมยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ นี่เลยรอบๆสวยๆอย่างนี้เลย สวยครับเป็นสีเทาดำเนาะ อ้าว เปิดประตูหลังยังไง อ๋ออยู่นี่ครับนี่เขาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับเท่ๆเลยนี่ประตูหลังอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเขาเปิดนี่ นี่เลยนะครับมือเปิดประตูหลังก็ซ่อนไว้แล้วนะครับ HR-V ได้เบาะหนังนะครับขึ้นมาบนรถก็จะเจอโลโก้ HR-V นะครับมีไฟเรืองแสงอยู่ที่ทางขึ้นเลยนะครับนี่เลยโอเคได้เบาะหนัง ตัวนี้เบาะหนังสีดำนะครับภายในคุมโทนเป็นโทนออก dark ๆนะครับออกดำนิดๆเทาผสมนิดหน่อยนะครับจะดูเท่ๆกดปุ่มตัว push start เขานะครับนี่ โอเคนะครับออกมาก็จะ หน้าจอควบคุมแอร์ควบคุม พัดลมควบคุมอุณหภูมิทุกสิ่งอย่างเป็น ดิจิตอลหมดแล้วนะครับตัวนี้ moonroof เรียบร้อยครับนี่เลยอ่านี่ครับตอนนี้ก็ถ้าใครชอบแบบดูดาวแต่ว่าแอร์เย็นๆก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับถ้าใครชอบแบบ ลมโกกๆเลยก็นี่เลยครับใช้ซันรูฟแทนเลยนะครับอ่านี่ซันรูฟ ได้เลยนี่ครับสบายๆเลยดู น่าใช้งานมากๆนะครับหรูหราหมาเห่าเลยล่ะคันนี้อ่ะ ปิดไว้หน่อยครับเดี๋ยวฝุ่นเข้า โอเคเป็นแค่ moonroof พอนะครับถ้าไม่อยากมี moonroof ก็ก็ปิดตัวนี้เลยเดี๋ยวตัวอันนี้ต้องใช้ไฟฟ้าปิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาทำอีกทีหนึ่งตัวนี้ได้หน้าจอนะครับเจ็ดนิ้วจากโรงงานนะครับตัว touch screen นะครับอ่านี่หน้าจอ home ขึ้นแบบนี้กล้องถอยหลังให้มาพร้อมนะครับ อ่าไม่ได้ให้แค่กล้องอย่างเดียวนะครับ จับเซ็นเซอร์ทิศทางของล้อให้ด้วยนะครับเนี่ยเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเห็นไหมครับอ่า จะได้ช่วยในการถอยจอดดีมากเลยนะครับแล้วก็มี park sensor ด้วยมีกล้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ผู้หญิงใช้งานได้สบายๆเลยนะครับควบคุมนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ cruise control อ่า shift เกียร์ขึ้นลงนะครับ paddle shift นะครับขึ้นลงเวลาลงเขาขึ้นเขานะครับเราใช้ตัวนี้แทนได้เลยนะครับอ่ะดูห้องเครื่องกันครับอ่ามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ โอเคคันนี้ผมยังไม่ได้ทำการคาสปานะครับ อ่าเอามาเอาอยากจะให้มาชมกันก่อนอย่าไม่ได้จับจองกันก่อนเลยนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับเดิมๆโรงงานอยู่ศูนย์ตลอดเวลานะครับ ฝากระโปรงเดิมพาดูครับนี่ครับฝากระโปรงเดิมๆดูง่ายครับอ่านี่ครับ อ่ามีโลโก้มี น็อตฝาไม่ขยับนะครับดูง่ายๆเลยนะครับนี่เลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องชนหนักชนเบาไม่มีนะครับเรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับเอาราคานี้ไปนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับ หกพันเก้าร้อย บาทได้อะไรไปบ้างครับคุณจะได้รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสองปี สองหมื่น โลนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจากฟิกแมนนะครับบริษัทรับประกัน รถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับให้ไปเลยนะครับดูหล่อๆไหมครับหล่อไหมดูไฟ daytime ครับชัดๆเลยสปอตไลท์นี่ครับ น่าใช้ครับน่าใช้ป้ายแดงล้านกับ เจ็ดหมื่น นะครับตีว่าล้านกับแสนเนาะห่างแสนไม่กี่บาทเองนะครับเหลืออยู่แค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเอ้า มาเอาของดีถูกดีมีที่แป้นรถบ้านเอาไปใช้งานกัน